สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียน 5 นาที Channel นะครับ สำหรับ EP นี้ก็ เป็น EP ที่ 59 แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้รับชมด้วยนะครับ ก็รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการนำเสนอคลิปดีๆด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมี มาสอนวิธีการดูเหรียญแท้เช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาดูเหรียญ กองพัน2นะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโก ปี36นะครับ เหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อก็ ทำพิธีนะครับในวันพญาวันนะครับวันพญาวันก็คือ 15 เมษายนนะครับ ปี36นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพามาดูเนื้อทองแดงนะครับ จะพามาแนะนำนะครับ หลักการดูเหรียญนะครับ ชี้จุดตำหนิจุดจ่ายตังค์นะครับว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ กองพัน2ปี36วันพญาวันนะครับ จะต้องดูอย่างไรบ้างนะครับ รับชมได้เลยครับวันนี้ก็จะลงรายละเอียดทีละ ด้านหน้าด้านหลังให้ชัดเจนเลยนะครับ สำหรับหลักการพิจารณาเหรียญรุ่นนี้นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ หลักการในการดูนะครับหนึ่งก็คือว่า เหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ ให้เราจดจำให้แม่นในส่วนของพิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ทรงเหรียญนะครับ พิมพ์ทรงเหรียญนะครับ พื้นเหรียญนะครับ ใบหน้าหลวงปู่ริ้วจีวรนะครับ การตอกโค้ดนะครับ ด้านหน้าเนี่ยผมจะแนะนำ วิธีการดูอยู่ทั้งหมด 5 จุดสำคัญนะครับ จุดแรกนะครับ ให้เราดูบริเวณใบหน้านะครับ บริเวณใบหน้านะครับ ริ้วหน้าผากนะครับ ริ้วหน้าผากความคมชัดของริ้วหน้าผากนะครับ เม็ดตานะครับ เม็ดตาของหลวงปู่นะครับ เม็ดตากลมคมชัดนะครับ มีเนื้อเกินนิดหน่อยนะครับ บริเวณที่ ตรงหางตานะครับ ตรงติดกับจมูกนะครับ มีเนื้อเกินนิดหน่อยนะครับ เม็ดตาใบหน้าความคมชัดของริ้วหน้าผากนะครับ จุดที่2นะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ย จุดนี้ถือว่าเป็นจุดจ่ายตังจุดหนึ่งนะครับ ตรงหูเหรียญนะครับ ตรงกงจักรนะครับ ลักษณะของกงจักรบริเวณหูเหรียญนะครับ จดจำให้แม่นนะครับ ความคมชัดของกงจักรนะครับ เหรียญแท้จะต้องคมชัดมากๆครับเหรียญก๊อปจะ ตรงนี้จะก๊อปไม่สวยนะครับ เหรียญแท้จะคมมากๆนะครับจุดนี้นะครับ จุดที่3นะครับเส้นขนแมวนะครับบริเวณพื้นเหรียญ เส้นขนแมวบริเวณพื้นเหรียญทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับบริเวณใบหูนะครับ การตอกโค้ดนะครับจดจำการตอกโค้ดให้แม่นนะครับ เส้นขนแมวนะครับ การตอกโค้ดเส้นขนแมวนะครับจดจำให้แม่นนะครับ เหรียญแท้นะครับเราต้องดูเหรียญแท้ให้เข้าใจนะครับ จุดที่4นะครับ เส้นขนแมวมีเส้นขนแมว แนวขวางนะครับตรงบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ครับ ตรงชายจีวรนะครับ ตรงชายจีวร ของมีเส้นขนแมวเป็นพาดผ่านนะครับ เป็นแนวขวางนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เส้นขนแมวตรงนี้เหรียญก๊อปจะก๊อปไม่ได้นะครับ ก๊อปไม่ติดนะครับ เส้นขนแมวนะครับทวนนะครับ พื้นเหรียญด้านซ้ายด้านขวามีเส้นขนแมวแนว หูตรงบริเวณหูเหรียญเป็นรูปกงจักรนะครับกงจักรแบบคมชัดมากๆนะครับจดจำให้แม่นนะครับตรงนี้จุดสำคัญเลยนะครับตรงบริเวณหูเหรียญนะครับ อันนี้คือจุดพิจารณาด้านหน้าเหรียญนะครับ ต่อไปไปดูด้านหลังนะครับ สำหรับ จุดพิจารณาด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญนะจุดแรกนะครับที่เราต้องจดจำให้แม่นนะครับ ตรงบริเวณหูเหรียญนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังจะเป็นรูปกงจักรนะครับจะคมชัดมากๆนะครับรูปกงจักรนะครับ จดจำให้แม่นนะครับลักษณะของกงจักรทั้งด้านหน้าด้านหลังเหรียญนะครับ บริเวณกงจักรนี้นะครับซึ่งเหรียญก๊อปจะไม่สวยนะครับก็เหรียญแท้เนี่ย จะสวยนะครับกงจักรนะครับ ต่อไปนะครับลักษณะของขอบบริเวณนี้นะครับ จะเป็นขีดๆคล้ายๆรอยตะไบนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งจุดในเหรียญแท้นะครับที่ต้องจดจำให้แม่นนะครับ เพราะเหรียญก๊อปเนี่ย อาจจะก๊อปรอยขีดๆแบบฟันปลาตรงบริเวณนี้ไม่ได้นะครับ ก๊อปไม่ติดนะครับ เราต้องจดจำเหรียญแท้นะครับว่าบริเวณนี้นะครับ คือจุดสำคัญนะครับ จุดที่3นะครับ ให้เราพิจารณาตัวหนังสือด้านหลังนะครับ วงกลมนะครับวงกลมตัวนี้แล้วก็ตัวหนังสือนะครับ แล้วก็รอแล้วก็ตรงบริเวณดอกจิกนะครับ จะมีความสวยคมชัดนะครับ สวยคมมนคมชัดนะครับซึ่งของเก๊จะไม่ดีนะครับตรงบริเวณดอกจิกนะครับ อันนี้ก็ต้องจดจำให้แม่นเหมือนกันนะครับ จุดด้านหลังนะครับก็ จุดที่พิจารณาคือบริเวณหูเหรียญนะครับบริเวณขอบนะครับ รอยปาดตะไบตรงบริเวณขอบนะครับ แล้วก็บริเวณความคมชัดของ ความกลมมนนะครับของตัวหนังสือนะครับ อันนี้คือจุดพยายามด้านหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้รับชมนะครับ ไว้พิจารณาในการเช่าหาพระได้ถูกต้องนะครับ ก็หวังก็รบกวนกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อนำเสนอคลิปดีๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ